สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการเกษตรเสนางพาหย่างชมสวนนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เก้า แล้วนะคะ ซึ่งจะพาคุณผู้ชมมาชมวิธีการป้องกันกำจัดโรคใบด่างมันสำปะหลังนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงของคุณนิยมตู้ทองนะคะ เกษตรกรบ้านหนองทับม้าหมู่ สิบเอ็ด ตำบลเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งเริ่มมีการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังนะคะ มาดูลักษณะของโรคและการป้องกันกันเลยค่ะ โรคใบด่างมันสำปะหลังเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัส อาการจะเห็นได้ชัดที่ส่วนยอดและใบ โดยจะแสดงอาการใบด่าง ใบหงิกงอ เสียรูปทรง และลำต้นแคะแกรน หัวมันจะมีขนาดเล็ก ในกรณีที่ระบาดรุนแรงสามารถสร้างความเสียหายต่อผลผลิตได้ถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การแพร่ระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังเกิดได้จากการนำท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่เป็นโรคมาปลูก ทำให้ต้นมันสำปะหลังที่งอกมาใหม่เป็นโรค และในแปลงปลูกมันสำปะหลัง มีแมลงหวี่ขาวยาสูบ ซึ่งเป็นพาหะที่ดูดกินน้ำเลี้ยงต้นมันสำปะหลังที่เป็นโรคไปสู่ต้นมันสำปะหลังปกติ วิธีการป้องกันกำจัด หนึ่ง ห้ามนำท่อนพันธุ์หรือส่วนขยายท่อนพันธุ์มันสำปะหลังมาจากต่างพื้นที่ สอง ใช้พันธุ์ที่ปลอดโรคโดยไม่ใช้ท่อนพันธุ์จากแหล่งที่พบการระบาดของโรค สาม สำรวจแปลงมันสำปะหลังอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง สี่ กำจัดแมลงพาหะได้แก่แมลงหวี่ขาวยาสูบ ห้า ใช้ท่อนพันธุ์ทนทาน เช่น พันธุ์ระยอง เจ็ดสิบสอง เกษตรศาสตร์ ห้าสิบ ห้วยบง หกสิบ ระยอง เก้าสิบ หก ไม่ใช้พันธุ์อ่อนแอต่อโรคใบด่างมันสำปะหลังได้แก่ ระยอง สิบเอ็ด และ ซี เอ็ม อาร์ สี่สิบสาม ศูนย์แปด แปดเก้า
มันเป็นซ้ำนี่เฮาเฮาถอนเฮาหักลำเดี๋ยวนี้ได้บ่
อ่าบ่ได้ค่ะ ถ้าเป็นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ
ครับ
ก็คือเขาต้องถอนถิ่มทั้งต้นเลยเขาอย่าไปเสียดายนะคะตรงนี้
อืมถอนแล้วเอาไปถิ่มไสครับบาดนี้
ถอนแล้วเขาบ่เขาอย่าไปถิ่มในแปลงนะคะ เพราะว่ามันมันจะอยู่เขาต้องใส่ถุงดำถอนแล้ว
อ๋อ ถ้ากระเสียบกันออกมา
คือต้นต้นแบบนี้ค่ะจ้ะถ้าเกิดว่าบางบางอันมันทันได้เป็นจังซี่คือเขาถอนออกหมดเลย
บ่อยู่พี่อยู่มา มา
อืม
เพราะว่า
ที่สวนยาเดียวพี่เออ
มันมันมันติดแล้ว แต่มันทันได้แสดงอาการซื่อ
มีแนวมีหยัง
มันไม่ออกอากาศเนาะ
แม่นค่ะมันทันได้ออกแต่ว่าเขาคือต้องถอนถิ่มเบิดนี่นะคะเขาให้ฝ่าถอน
ครับสำหรับแนวทางที่เกษตรเพิ่นแนะนำมาให้พ่อกำจัดเลยไว้เพื่อมันจะบ่ได้ระบาดต่อไปฉะนั้นผมก็จะปฏิบัติตามเพิ่นบอกนี่ละครับ แนวทางขอขอบคุณครับ